จะกลับบ้านเหรอนุกขึ้นมาสิ
กันซื้อรถแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็อยากให้นุกมานั่งเป็นคนแรกด้วย
เออพอดีนุกนัดปอนไว้ก่อนแล้วอะขอโทษนะ
เฮ้ยซื้อรถมาแล้วเหรอซื้อมาพอรับนุกโดยเฉพาะปะเนี่ย
จะมายุ่งทำไมฉันไม่ได้ขอเงินแกมาซื้อ
แต่ขอเงินแม่มาหรือเปล่า นี่รถอะไรอ่ะเหมือนมือสองเลย จนจนแบบแกก็มีปัญญาในแค่นี้แหละไม่เจียมตัวเลยวะ
สภาพแกก็ไม่ได้ต่างจากฉันเลยนะคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่ารถคันนี้ก็ยังผ่อนไม่หมด
หมดไม่หมดไม่รู้แต่ฉันก็มีปัญญาจ่ายแล้วกัน ไม่เหมือนแกโตป่านนี้ยังขอเงินแม่ใช้อยู่อีก
แม่ฉัน support แล้วมันผิดตรงไหนแกอิจฉาดิที่ไม่ได้มีเหมือนฉันอะ
ถ้ารวยแล้วทำไมซื้อรถมือสองอะ แต่อย่างว่าแหละแกคงมีปัญญาได้เท่านี้
รู้ได้ไงว่าฉันไม่มีปัญญา ฉันอาจจะมีมากกว่าแกแต่ก็ไม่ได้อวดก็ได้
ไม่มียังอวดขนาดนี้แล้วถ้าแกมีอ่ะแกคงอวดจนตัวลอยไปแล้วมั้ง ไปกันเถอะนุกปอนหิวอ่ะอยากหาอะไรกินมื้อเย็น กินอะไรดีพิซซ่าไหม
การเป็นอะไรมาละลูกหน้าตาไม่ดีเลยถูกที่ทำงานบ่นมาเหรอ
แม่กันไม่อยากได้มอไซค์แล้วอ่ะ
ทำไมล่ะลูกแม่เพิ่งซื้อให้เองนะ
ก็มันดูเก่าอ่ะทำไมแม่ต้องซื้อมือสองให้กันด้วยทำไมไม่ซื้อมือหนึ่งให้
แม่มีเงินแค่นี้และอีกอย่างมือสองมันก็ใช้ได้ไม่ใช่เหรอลูก
แต่กันไม่อยากได้แล้วอ่ะกันอยากได้คันใหม่นะแม่นะนะ
กันก็รู้อะลูกว่าวันหนึ่งแม่ขายของได้เงินไม่กี่บาทเอง
รู้งี้เอาเงินที่ซื้อรถมือสองอ่ะไปดาวน์รถคันใหม่ดีกว่า นุก จะกลับบ้านเหรอให้กันไปส่งไหม
อืมก็ดีนะเราไม่อยากรอปอนด้วยอ่ะพอดีว่าวันนี้เรารีบเห็นบอกว่าคุยกับหัวหน้าอะไรก็ไม่รู้
ไป อ้าว ดับเฉยเลยอะ แป๊บนึงนะนุก
รถเป็นอะไรอะกัน
กันก็ไม่รู้อะปกติมันไม่มีอาการนะเดี๋ยวนุกลงก่อน เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง น้ำมันก็มีมันเป็นอะไรวะ
อีกนานไหมอาการนุกรีบ
โทษทีนะนุกกันก็ไม่รู้ว่ารถมันเป็นอะไร
ฮัลโหลปอน อยู่ไหนอะกลับหรือยัง มารับนุกหน่อยสิอยู่แถวสามแยกอะ อืมเร็วๆนะร้อน อืม
อะไร
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะสตาร์ทไม่ติดเหรอ
ไม่ต้องมายุ่งได้ปะ
รถเก่าก็อย่างเงี้ยแหละดีนะที่พานุกอะมาเสียข้างทางถ้าพานุกไปล้มแล้วก็แย่เลย
ไม่ต้องมาพูดมากหรอกมันก็แค่เหตุสุดวิสัยเปล่าวะ
ถ้ามาเป็นอวดพาสาวกลับบ้านแต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยเป็นฉันอะไม่มานะพรุ่งนี้อาย
ทำเป็นพูดดีไปเถอะฉันยอมแค่วันนี้วันเดียวนะเห็นแก่นุกที่ต้องรีบกลับอะ
นุกปอนขอโทษนะที่วันนี้คุยกับหัวหน้านานไปหน่อย งั้นเดี๋ยวปอนไถ่โทษพาไปกินชาบูนะ
อืมก็ได้รีบไปเลยไหมอ่ะหิวแล้ว
ไหนบอกว่ารีบวะไปกินชาบูกับเขาเฉย
ขอบคุณนะคะเจ๊ที่ให้ฉันกู้เงินแถมยังเอามาส่งให้ที่บ้านอีก
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะเดี๋ยวถึงตอนเก็บค่างวดฉันก็มาทวงถึงที่เหมือนกัน
ฉันคืนเจ๊ตรงเวลาแน่จ้ะทั้งต้นทั้งดอก
เธอก็ให้ลูกชายเธอเป็นคนใช้คืนสิเงินก้อนนี้เอาไปให้กันไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้ะลูกฉันจะเอาเงินไปลงทุนค้าขายอย่างที่บอกนั่นแหละ
รู้จักทำมาหากินอย่างนี้ฉันก็สนับสนุนนะ ยังไงอ่ะขอให้ลูกชายเธอเจริญก้าวหน้านะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะเจ๊
งั้นฉันไปก่อนนะต้องมาเก็บค่างวดบ้านยายปริกอีก
จ้ะงั้นฉันไปส่งจ้ะ
ป้าพานี่ก็รวยดีนะแม่ ให้เงินห้าหมื่นเรามาง่ายๆเลย
รวยเพราะเก็บดอกลูกหนี้แบบเราไงเห็นแกใจดีๆแบบนี้นะเวลาลูกน้องแกมาเก็บดอกอ่ะโหดใช่เล่นกันก็ต้องส่งให้ได้อย่างที่บอกนะลูก
ครับแม่ขอบคุณนะเดี๋ยวกันจะรีบไปออกรถคันใหม่เลย
มันจะดีเหรอลูกเอาเงินไปซื้อรถใหม่ทั้งก้อนแบบนี้แม่ว่าแบ่งเงินไปลงทุนสักก้อนดีกว่านะ
จริงด้วยงั้นกันไม่ซื้อมอไซค์ละเอาเงินห้าหมื่นไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่า
ไอ้กัน นี่แกเอาเงินไปซื้อรถยนต์มาเหรอ
ใช่แม่วางเงินดาวห้าหมื่นทำสัญญาก็ออกรถได้เลย
ที่บอกว่าไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์เอาเงินไปซื้อรถยนต์เนี่ยนะ
ใช่คุ้มกว่าเยอะได้รถช่วงโปรพอดีด้วย
นี่แกจะเป็นหนี้ซ้ำซ้อนทำไมใช้อะไรคิดฮะ
เอาน่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเงินเดือนกันอะ พอทั้งส่งของป้าพาแล้วก็ส่งรถด้วย